มาค่ะ ดื่มชาเขียวนำกันค่ะ ชาเขียวซื้อมาจากอาดีเด้อจ้ะ แล้วก็พายแอปเปิล ขนมปังยัดไส้แอปเปิลเขาเอิ้นพายแอปเปิลเนาะจ้ะนี่ค่ะแล้วก็ชาเขียว มาค่ะ รอบเที่ยง รอบเที่ยงกินซ้ำนี่แล้วค่ะ ง่ายๆ กินนำกันแก้ง่วงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ากินให้ง่วงหรือกินแก้ง่วงบ่จักมาค่ะ กินแล้วง่วงก็ไปนอนแค่นั้นล่ะ สวัสดีจ้าทุกคน แดดออกค่ะมื้อนี้ฮ้อน <laughs> ไปซื้อกับข้าวผึ่งมาซื้อกับข้าวแล้ว มื้อนี้เฮ็ดอันลูกเดือยซุปลูกเดือยใส่อันแครอทใส่มันฝรั่ง แล้วก็ใส่อ่าฮอทดอกไหมจ้ะ อืม ตลาดกลับมาก็เลยเออส่งหิวหิวก็เลยกินอันนี้ คันกัดคันกัดจั่งซี้เทิงปากบ่ได้เด้ค่ะถึกแขวฟังนี่ ต้องค่อยๆแง้งกัดโดยแต่อยากหัว <laughs> สิกินแนวแซ่บๆนี่ก็ทรมานคัก ตอนนี้เซาเจ็บแล้วฮะก็เลยต้อง อั่น ระวังแหมบ่อยากให้มันเจ็บอีก ก็จะไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาพู้นล่ะบ้านเฮา อยู่บ้านเฮาคือจั่งว่าประมาณ คันข้างล่างประมาณ สองหมื่นห้าเนาะจ้ะ ของข้อยมันซีกเดียว อืม เห็นเขาอั่นแชร์ๆมานะจักแม่นบ่แม่น แต่อยู่นี่พันห้าถึงสองพันพี่น้องอืม เฮ็ดแขวอยู่นี่เป็นแสน เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาอืมก็ดูแลรักษามันไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันหายแล้ว อืม กำหนดกลับเมืองไทยลองสิไปเฮ็ดเบิ่งอืมค่ะต้องกัดจั่งซี้เด้ออืม แง้งๆมาทางเลย แง้งๆไปทางพุ่นบ่ได้ บ่แม่นหมอมันเที่ยวโทรหาอยู่อืมเฮาโทรหาเที่ยวโทรนัดแหมให้เราไปเช็กแหมว่าหั้น แต่ให้กลับมาจากเมืองไทย มันบ่เห็นข้อยไปหา มันก็โทรมาก่อนปีใหม่ล่ะค่ะ ที่ว่าไปน่ะอืม ยังเฮ็ด คันสวมธรรมดานี่ อาจสิบ่แพงแต่ก็แพงกว่าเมืองไทยอยู่ดี แต่คันเป็นน็อต เจาะลงไปหากเทียมหากหยังสิแหมจ้ะนั่นน่ะ สองพัน พันห้าถึงสองพันยูโร ประเทศอื่นหม้องอื่นบ่รู้แต่อยู่เยอรมันนี่เรื่องแข้วเรื่องฟันนี่แพงอยู่ดี มาค่ะกินนำกัน เราเรื่องแข้วเรื่องฟันบ่มีหยังดอก คนผู้เฒ่าก็จั่งซี้ล่ะ <laughs> ต้มลูกเดือย ฟังไฟกัน เดี๋ยวมันนั่นฟองขึ้นงานหลายกว่าเก่าอีก บางทีก็คิดคือกันน่ะว่า แข้วว่าฟันเจ้าของแข็งแรงดีอยากกินอิหยังกัดกวมๆกำๆอืม แบบนี้รู้แล้วพี่น้อง ผู้ใดแข้วดีฟันดีก็รักษาไว้เด้ออย่าให้มันได้ มีปัญหาพี่น้องคันมีแล้วงานใหญ่เรื่องใหญ่โลด เพราะแข้วเรามันก็เป็นนั่นหน้าเป็นตาเราอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะอืมถึงว่าย่างฟันหลอไปไสมาไสฟันหลอมันก็บ่ไหวเด้อ <laughs> แฮ่งผู้หญิงซ้ำ อืมคันถอนออกก็ก้างจ้างข้างหน้าแล้วแม่นเว้าบ่อ้าปากแม่นเว้านิดเว้าหน่อยก็เห็นคือเก่าอืม ไปค่ะทุกคนบ่มีหยังดอกมาเว้าเรื่องแข้วให้ฟังขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ